ข้อดีมั่นใจห่างไกลข้อเสื่อม ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราทุกคนอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีร่างกายที่สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุลและเหมาะสมตามช่วงวัย ถ้าเราไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ตามที่ต้องการ เคลื่อนไหวแล้วเกิดอาการเจ็บ ปวด คงเป็นสิ่งที่เราไม่อยากเจอ ร่างกายของเรานั้นมี 3 สิ่งสำคัญที่กำหนดการเคลื่อนไหว นั่นคือ กระดูก ค้ำยันร่างกายให้ตรง รับน้ำหนัก กล้ามเนื้อ ออกแรง ตอบสนองคำสั่งของร่างกาย ข้อต่อ กำหนดการเคลื่อนไหว มุม แนว ระยะ และพิสัยการเคลื่อนที่ ข้อต่อ คือจุดต่อในส่วนต่างๆของร่างกายที่มีการเคลื่อนไหว ข้อต่อยึดกระดูกทั้งสองชิ้นให้ติดกันด้วยเส้นเอ็นและพังผืด เนื้อกระดูกส่วนปลายที่สัมผัสกันจะมีเนื้อเยื่อนุ่มๆ ลักษณะอุ้มน้ำ หุ้มส่วนที่มีการเสียดสีกัน เรียกว่ากระดูกอ่อน เส้นเอ็นและพังผืดที่ล้อมรอบปลายกระดูก จะรวมตัวหนาเป็นแคปซูล เกิดเป็นบริเวณปิดในข้อ ป้องกันสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ข้อต่อ และทำหน้าที่สำคัญคือ ผลิตน้ำหล่อลื่นข้อ ช่วยลดการเสียดสี ทำให้ข้อต่อเคลื่อนไหวได้อย่างต่อเนื่อง การที่เรามีปัญหาในการเคลื่อนไหวร่างกาย สาเหตุส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นที่ข้อต่อ ที่มักเรียกกันว่าเป็นโรคข้อเสื่อม โรคข้อเสื่อมคือการเสื่อมที่กระดูกอ่อน เกิดจากข้อต่อผลิตน้ำหล่อลื่นข้อได้น้อยลง ทำให้กระดูกอ่อนเสียดสีกันมากขึ้น เกิดการสึกหรอ เซลล์กระดูกอ่อนผลิตเนื้อกระดูกอ่อนมาซ่อมแซมไม่ทัน ผิวกระดูกอ่อนจึงขรุขระไม่เรียบ เกิดการอักเสบ ส่งผลให้เรามีปัญหาในการเคลื่อนไหวร่างกายนั่นเอง แล้วโรคข้อเสื่อมเกิดขึ้นได้อย่างไร โรคข้อเสื่อมเกิดขึ้นได้จากปัจจัยหลักๆ 3 ปัจจัย 1. อายุ 2. น้ำหนักตัว 3. พฤติกรรมการใช้ชีวิต ปัจจัยที่ 1 อายุ อายุเป็นปัจจัยที่เราเลี่ยงไม่ได้ อายุที่เพิ่มขึ้นทำให้ข้อต่อของเราสึกหรอไปตามการใช้งาน เดิมเรามักคิดว่าโรคข้อเสื่อมจะเกิดขึ้นตอนอายุ 50 ปีขึ้นไป ซึ่งไม่ถูกทีเดียวนัก เพราะสถิติทางการแพทย์ปัจจุบัน พบโรคข้อเสื่อมในผู้มีอายุ 40 ปีขึ้นไปมากขึ้นเรื่อยๆ โรคนี้จึงมีแนวโน้มเกิดขึ้นกับเราเร็วกว่าแต่ก่อน กระดูกอ่อนและข้อต่อของเราจะแข็งแรงมากที่สุดในช่วงวัย 20 กว่าๆ จนเมื่อเราอายุเกิน 35 ปี เราทุกคนจะเข้าสู่ช่วงเสื่อมของร่างกาย โรคข้อเสื่อมก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน และเกิดได้ในทุกช่วงวัยด้วยปัจจัยที่แตกต่างกันไป ช่วงวัย 20 ถึง 40 ปีขึ้นไป ในวัยนี้มักพบในคนที่ลดน้ำหนักผิดวิธีโดยการอดอาหาร ร่างกายจึงขาดสารอาหาร ทำให้กระดูกอ่อนสึกหรออ่อนแอก่อนวัย ช่วงวัย 40 ปีขึ้นไป เป็นวัยทำงาน เครียด ไม่มีเวลา ขาดการออกกำลังกาย บริโภคอาหารง่ายๆ ไม่มีคุณค่าสารอาหาร ดื่มชา กาแฟเป็นประจำ ทำให้ร่างกายเสียน้ำ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการผลิตน้ำหล่อลื่นข้อ ช่วงวัย 50 ปีขึ้นไป เริ่มสูญเสียกล้ามเนื้อ เฉลี่ย 3 กิโลกรัมในทุก 10 ปี กล้ามเนื้อเหล่านี้เป็นกำลังสำคัญในการลดแรงกระแทกที่ข้อต่อ เริ่มมีปัญหากระดูกพรุน ปัญหาข้อเสื่อมจึงตามมา ปัจจัยที่ 2 น้ำหนักตัว โรคข้อเสื่อมมักพบในคนอ้วน น้ำหนักตัวมากเกินเกณฑ์ เพราะทุกน้ำหนักตัวของเราที่เพิ่มขึ้น จะส่งผลให้เกิดแรงกระทำที่ข้อต่อกว่า 3 เท่า โดยเฉพาะกับข้อเข่าและข้อสะโพก ปัจจัยที่ 3 พฤติกรรมการใช้ชีวิต คุณรู้หรือไม่ พฤติกรรมต่างๆ เหล่านี้ล้วนส่งผลเสียกับข้อต่อของเรา การนั่งพับเพียบ นั่งยอง คุกเข่า การใส่รองเท้าส้นสูง การพับข้อต่อมากๆ เป็นเวลานาน การทำกิจกรรมที่มีการกระแทกที่ข้อต่อ สูบบุหรี่ ดื่มเหล้า กินของที่ไม่มีประโยชน์ ล้วนทำลายสารอาหารที่มีคุณค่ากับข้อต่อ ขาดการออกกำลังกาย ทำให้เราไม่มีกล้ามเนื้อที่ช่วยลดแรงกระทำที่ข้อต่อ ถึงตอนนี้หลายคนชักสงสัยว่าโรคข้อเสื่อมเกิดขึ้นกับเราแล้วหรือยัง โรคข้อเสื่อมเกิดขึ้นกับเราเมื่อมีสัญญาณต่างๆ ต่อไปนี้ รู้สึกขัดภายในข้อต่อ อาจยังไม่ถึงขั้นเจ็บ แต่ก็เรียกได้ว่าเป็นสัญญาณขั้นต้น เมื่อเราขยับข้อต่อ จะเกิดเสียงขึ้นภายในข้อต่อ ลุก นั่ง ก้าวขึ้นบันได ใช้ชีวิตประจำวันแล้วมีอาการเจ็บปวดภายในข้อ การดูแลสุขภาพข้อต่อ ดูแลข้อต่อของเราง่ายๆ แค่ใส่ใจเรื่องอาหารและการออกกำลังกาย อาหารเป็นปัจจัยสำคัญต่อสุขภาพข้อต่อ กระดูกอ่อน และน้ำหล่อลื่นข้อ อาหารที่ควรรับประทาน โปรตีน เช่น ถั่วเหลือง ข้าวสาลี ถั่วพี ไข่ขาว และเมล็ดธัญพืช โปรตีนช่วยซ่อมแซมกระดูกอ่อน และสร้างน้ำหล่อลื่นข้อ ผักผลไม้ 5 สี ให้วิตามิน เกลือแร่ และไฟโตนิวเทรียน รวมถึงสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ ที่ช่วยต้านความเสื่อมภายในข้อต่อได้ แคลเซียม เช่น นม โยเกิร์ต ปลาเล็กปลาน้อย และสารอาหารประเภทแคลเซียมอื่นๆ ให้ผลดีกับกระดูกและข้อต่อ กรดไขมันจำเป็นโอเมก้า 3 ซึ่งมีอยู่ในปลา ช่วยลดการอักเสบภายในข้อต่อได้ ดื่มน้ำให้เพียงพอ เพราะน้ำเป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้างน้ำหล่อลื่นข้อนั่นเอง การออกกำลังกาย ข้อต่อเป็นจุดที่ต้องรับแรงกด แรงกระแทกตลอดเวลา ในขณะที่กล้ามเนื้อจะช่วยลดแรงที่เกิดขึ้น และกระจายแรงไปยังกระดูก ผู้ที่มีกล้ามเนื้อน้อย จึงมักเกิดปัญหาโรคข้อเสื่อมได้ง่ายกว่าคนทั่วไป ถึงตอนนี้ทุกๆคนคงมีคำถาม ว่าทำอย่างไรถึงจะห่างไกลจากโรคข้อเสื่อม คำตอบนั้นไม่ยาก 1. รับประทานกลูโคซามีนซัลเฟต 2. รับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ 3. ควบคุมน้ำหนัก 4. หลีกเลี่ยงพฤติกรรมทำลายข้อต่อ 5. ออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างถูกวิธี สุดท้าย สิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องโรคข้อเสื่อมคือ อย่าปล่อยให้เป็นมาก เพราะการรักษามีความยุ่งยากและเสียค่าใช้จ่ายสูง จนสุดท้ายอาจถึงขั้นผ่าตัด สุขภาพข้อต่อกำหนดคุณภาพชีวิตของเรา แม้ข้อต่อของเราจะเสื่อมลงตามวัย แต่การดูแลสุขภาพข้อต่อที่ดี ก็สามารถยืดอายุการใช้งานข้อต่อของเราออกไปได้อีกนาน ดูแลสุขภาพข้อต่อของเราในวันนี้ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีตลอดไป จัดทำและสงวนลิขสิทธิ์โดย บริษัทแอมเวย์ประเทศไทยจำกัด สงวนสิทธิทุกกรณี